สนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง แบงค์ชายหนุ่มผู้หลงใหลในการปรุงอาหาร ที่จะชวนคุณมาสนุกกับสูตรอาหารที่คิดเช่นแบงค์
ครับวันนี้ก็เข้าสู่รายการ Kitchen Bank นะครับวันนี้เราอยู่กับ2พิธีกร fantv นี่น้องไมค์ครับแล้วก็นี่น้องเฟิร์น
น้องไม้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดน
ต้องถามก่อนว่าทำกับข้าวที่บ้านหรือเปล่า
ก็เคยเข้าครัวกับที่บ้านบ้างคุณแม่ช่วยคุณแม่ทำแต่ว่านั่นคือตอนเด็กๆ
ครับ
ค่ะ
พอโตแล้วก็เริ่มขี้เกียจ
อ๋อโตคือนั่งกินอย่างเดียว
ใช่ครับ
อ่ะแล้วน้องเฟิร์นล่ะครับน้องเฟิร์น
เฟิร์นนี่เข้าครัวประจำเลยค่ะ
ครับ
ชอบทำกับข้าวมาก
แสดงว่าวันนี้ใครจะเป็นคนทำเอ่ย
วันนี้เดี๋ยวเฟิร์นเป็นคนโชว์ฝีมือเอง นี่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมันเป็นคนชิมเองครับ
ถูกต้อง โอ้ยมั่นใจมากว่าตรงนี้ต้องชนะพี่แบงค์แน่นอน นี่ ไม่ค่อยคุยเลย
โอเคงั้นไปกันเลย
รออยู่เนี่ยเดี๋ยวไป
จัดไป
โอเค เห็นน้องเฟิร์นบอกว่าเคยทำปลาหมึกยัดไส้
ใช่ค่ะ เคยทำ
step แรกรู้ไหมเธอต้องทำอะไรหมักหมู
ปรุงหมูก่อนหมักหมู
โอเคดีมากแล้วนี่เราก็จะ ปรุงรสด้วยเราก็จะมีเห็ดนะฮะเราก็จะมีต้นหอม
ค่ะ
ก็จะใส่กระเทียมนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
นี่รู้สึกว่าหมูมาน้อยเนี่ยเครื่องเยอะ
ใช่ เราอัดแน่นด้วยเครื่อง
แล้วพี่ก็จะใส่นี่นะฮะซีอิ๊วถั่วเหลืองพี่ใส่ช้อนครึ่งก็ได้
เราต้องดูปริมาณหมูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ต้องให้พอดีกันนะฮะก็จะตามด้วยพริกไทยฮะนิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ เยอะไปเปล่า
เยอะไปไหม
หนูก็ว่าเยอะไป
ไม่เป็นไรเงียบไว้ไม่มีใครรู้
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่กินได้ ออกมารับรองอร่อยชัวร์
ใช้มือได้เลยนะฮะ
ได้
มือเราสะอาดนะฮะท่านผู้ชมเรา
เราล้างมาเรียบร้อยแล้ว
จริงๆอ่ะที่พี่เติมซอสน้อยเพราะว่าใช้มือไงเพิ่มความเค็มเข้าไป
อ๋อ เรามีเกลืออยู่ในมืออยู่แล้วหมายถึง
ถูกต้อง เรามีเกลือในมืออยู่แล้ว
เรามีเกลืออยู่แล้วเค็มเป็นต้นทุน
หลังจากนั้นเราก็จะยัดไส้ของเรานะฮะเข้าไป
ได้ ในปลาหมึก
ในปลาหมึกแต่ว่าพี่จะมีทริคนิดนึงพี่จะตัดทางด้านท้ายนิดนึงเพื่อเวลาให้มันไล่มันจะได้แบบไม่พองออกมันจะได้พองมีเขาเรียกอะไรให้มีอากาศหายเห็นไหมเวลาตัดใช่ปะไส้มันก็จะลงไปได้อีก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เฮ้ยจริงๆด้วยไส้มันลงมาได้อีกนี่ไง
ใช่ไหม จะลงมาได้อีกใช่ต้องค่อยๆ
เจ๋งมากเลยค่ะอุ้ยเฟิร์นทำตลอดไม่เคยรู้นะเลยว่าแบบต้องตัด
ต้องตัดตรงนี้ด้วย
เฟิร์นตัดแต่แบบตรงกลางผ่าออกมาเลยอะ
หลังจากนั้นเสร็จนะครับก็จะใช้ไม้จิ้มฟันเสียบเงี้ย
อ๋อค่ะ
เหมือนเย็บผ้า แค่หลังจากนั้นเราก็จะนึ่งประมาณสัก5 นาที
พี่แบงค์เปิดเลยให้พี่แบงค์เปิด <laughs> กลัวร้อน
ใครจะเปิดพี่แบงค์เปิดมา ทำไมให้แบงค์เปิดอ่ะ สุกไหม
เฟิร์นว่าสุกเฮ้ยสวยงามมาก
สุก สวยงาม step ต่อไปก็แค่มาจี่ไฟของเรามันดูอ้วนมากเลยอะ
อ้วนมาก
เหมือนปลาโลมาเลยอะ ก็เสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
เราก็สามารถจัดจานได้เราก็จะจิ้มกับซอสพริก คุณไม้พอดูออกไหมว่าอันไหนเป็นของใคร
ครับ อันนี้เหลือ3ชิ้นครับแสดงว่าอันเนี้ยต้องเป็นของเฟิร์นครับ
ทำไมครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วปลาหมึกอะมันต้องมี4ชิ้น
จริงๆอ่ะจัดจานนะเขาบอกว่าให้จัดเป็นเลขคี่
อันนี้ที่ 3 มี 5
ไม่ 3 ก็ 5
อ๋อนี่คือเรื่องจริงใช่
นี
นี่คือเรื่อง
ไหมครับ
่
จริงนี่คือเรื่องจริง
อ๋อนี่คือเรื่องจริงอ๋อนี่ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ใช่ มาคุณไม้เชิญเลย
ชิมได้เลยนะฮะ
ชิมได้เลยครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ถ้าไม่ติดว่าต้องจืดเกินไปก็ถือว่าใช้ได้พอดีผมเป็นคนกินรสเค็ม
นะมาลองจานนี้ดู
คือพี่แบงค์กับเฟิร์นลุ้น
เราลุ้นมาก
มากเราลุ้น
จริงๆผมรู้สึกว่าอันนี้มันแค่ครบเครื่องแต่จริงๆเรารสชาติแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ
ต้องตัดสินใจครับว่า
ต้องตัดสินใจแล้วนะครับ
จานไหนครับ
โดยส่วนตัวแล้วไม่ชอบมันถือว่าจานนี้อร่อยกว่า
Yes ชนะแล้วอะ มารายการนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ก็ได้เรียนรู้เทคนิคเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยทำไม่เคยรู้เลยว่าห้ามปาดตรงกลางต้องปาดข้างล่างเพราะถ้าปาดตรงกลางนี่เคนบอกว่าไส้มันจะระเบิด
ครับ